เอาละครับพี่น้องผม สวัสดีครับ คลิปนี้ <laughs> หลังจากซึมเศร้ามานานหลายมื้อนะครับ ขออนุญาตลงคลิปแบบเป็นคติเตือนใจ ออกจากตลกเล็กน้อย ให้ <laughs> เอฟซีครูโคกได้รับชมจักคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องผม <laughs> เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจครับ ได้รับข้อมูล <laughs> จากเอฟซีครูโคกนะครับ หัวหน้าดาวเรืองนะครับ น้องฮักอยู่ทางอำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่นครับ และก็รอบๆ ปริมณฑลใกล้บ้านเพิ่นนั่นแหละครับ นำประสบการณ์มาเว้าสู่กันฟังครับ เลยขึ้นหัวข้อสำหรับคลิปของครูโคกคลิปนี้ครับ สากกะเบือกับเกิบ หรือรองเท้าแตะล่ะครับ อาวุธที่อันตรายสำหรับบ่าวใหญ่ฝั่งไทยผู้ที่หลอยไปแอบจีบสาว โดยเฉพาะไปจีบสาวลาวครับ <laughs> อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันครับ หัวหน้าดาวเรือง <laughs> พี่น้องจำ ถ้าบ่ได้เบิ่งคลิปของอาจารย์เฮฟวี่ <laughs> แล้วก็ลุงใหญ่หมดนั่นแหละครับ ก็สิจำภาพที่หัวหน้าดาวเรืองคนจากขอนแก่นนะครับ เขาไป <laughs> ไถนาให้ผู้สาวอยู่ทางฝั่งลาวอยู่ดอกครับเนาะ ช่วงเพิ่นลงฝนมานะครับ แล้วก็กำลังสิเดินทำไฮ่ไถนา หัวหน้าดาวเรืองเพิ่นก็เข้าไปไถนาให้ผู้สาวอยู่ดอกครับนะ <laughs> แต่ว่าอยู่แถวบ้านเพิ่นก็มีหลายผู้หลายคนครับ ที่เดินทางเข้าไป สปป.ลาว แล้วไปจีบสาวนะครับ จีบแล้วเป็นจั่งใดวะติ <laughs> เงินเก็บหอมรอมริบ บ่ว่าสิเป็นเงินเดือนผู้เฒ่าบ่ใช้จักเทื่อว่าซั่น เดือนละ 600 แล้วก็เงินขายข้าวขายปลาเนี่ยนะ เก็บไว้นะ เก็บไว้แล้วก็ไปเบิ่งคลิปสาวเปิดใจกับติดต่อกับสาวลาวบางคนครับ โอนให้เขา ฝากให้เขา ซื้อสิ่งซื้อของให้เขา เขาก็คุยนำดีคักว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าเจ้าของนั่น เฮือนใกล้กันกับหัวหน้าดาวเรืองครับ กินแจ่วก็ยังว่า เอ้า พี่น้องผม จ้ำแจ่วกินกับลวกผัก บ่มีแนวสิกิน เวลาสิเติมน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์ไปหั้นมานี่ ขอเงินนำเมียครับ เมียเลยว่า เอาเงินเดือนเจ้าก็มีว่าซั่น เงินขายข้าวก็อยู่นำเจ้า เจ้าเอาไปไสเบิดว่าซั่น มาเบิ่งแล้วบ่มีพอบาทครับ เบิ่งในบัญชีก็บ่ฝากไว้ สากกะเบือลอยใส่หัวครับพี่น้องผม <laughs> กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ว่าซั่นดอก อันนี้คือผู้บ่าวใหญ่ฝั่งไทยผู้ที่มีเมียแล้วยังหลอยเข้าไปจีบสาวลาวอยู่ครับนะ ผลสุดท้ายถืกสากกะเบือ นอนโรงพยาบาลครับ เย็บครับ แตก เย็บสองสามแผลนี่แหละนะ แผลละสามเข็มสี่เข็มนี่แหละครับ <laughs> มุ่นอุ้ยปุ้ยปานหมากัดเห็นครับพี่น้องผม โอ้ย ก็ยังว่า มีครับ หัวหน้าดาวเรืองก็เว้าให้ฟังคักแน่ให้นะ <laughs> นอกจากนั้นก็ยังมีอีกเด้ครับ ผู้บ่าวมักม่วน แต่ว่ามีเมียไปจีบผู้สาวอยู่ บ่แม่นแต่สาวลาวครับ สาวไทยคือกัน แม่ฮ้างแม่หม้ายก็หลายเนาะ หนุ่มใหญ่ฝั่งไทยก็ไปฟังหมอลำครับ กอลอกอติ๊กนะครับ ไปหาแอบไปจีบกับสาวรำวง คือกันกับอันเสี่ยวครูโคกก็มีอยู่เด้ครับ อยู่ทางเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนี่แหละ ไพรัตน์ ศรีมาศครับ แต่ว่าไคอยู่ดอกครับ เพิ่นบ่มีเมีย ไพรัตน์ ศรีมาศนี่ เสี่ยวครูโคกนี่ <laughs> กลับมาจากทำงานอยู่แถวกรุงเทพฯ สมุทรปราการ นครปฐมพุ้นล่ะครับ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่หลายหม่อง เพราะว่าแล้วแต่งานสิไป เอาขึ้นมางานผ้าป่า มีรำวงชาวบ้าน รำวงย้อนยุค แต่ว่ามีแต่สาวซิ่งๆ ทั้งนั้นเด้ครับ นะ เป็นนางรำ อดบ่ได้ก็เพิ่นเป็นเจ้าภาพผ้าป่าเด้ ขึ้นไปเขาก็ โอ้ หัวหน้าไพรัตน์แต่ตัวละเขาเอิ้นนะ หน้าใหญ่แต่เด้ เสี่ยวครูโคกก็ได้ เว้าพื้นเสี่ยว ขึ้นไปโค้งรำวงนะครับ พกเงินเป็นตับขึ้นไปละครับ แลกแบงค์ย่อยแบงค์ละ 100 บาทขึ้นไปครับพี่น้องผม เต้นกับผู้ใดก็เหมารอบ เต้นกับผู้ใดผู้สาวเว้านำดี สาวรำวงยัดใส่หน้าเอิกเขาครับ เบิดไป 6-7 พันครับพี่น้องผม คืนเดียวนั่นล่ะ เฉพาะโค้งสาวรำวงเด้นี่ <laughs> กลับมาน้องสาวซะเด้ครับ เพิ่นบ่มีเมียดอก น้องสาวกับหลาน ป้าโธ่ คันไปเบิดหลายปานนั้นเป็นจั่งใดวัน เกิบแล้วครับ <laughs> มีพี่น้องอยู่ทางอุดรธานีคือกันครับ พี่น้อง บ่แม่นพี่น้องครูโคกดอก เอฟซีนี่แหละ เว้าให้ฟังอยู่อุดร <laughs> มาสร้างเปลี่ยนนี่กับหนองบัวลำภูครับ เว้าคือกันนะ มีเมียแล้วก็แอบไปจีบผู้สาว เพิ่นผู้นี้เขาไปจีบสาวลาวได้บาดนี่ ไปเช็คเบิ่งเงินแล้วบ่เหลือพอบาทคือเก่านี่แหละครับ เมียกำลังสิเอาหญ้าให้งัวอยู่ เจ้าของสิเติมน้ำมันรถ <laughs> ออกไปเกี่ยวหญ้า เมียก็ถามว่าเงินนำเจ้านี่ ขายข้าวก็เป็นนำเจ้า ขายมันก็อยู่นำเจ้าตัวว่าซั่น เงินเดือนเจ้าก็มีว่าซั่น อิหยังสิมาขอน้ำมันเติม เมียก็เอะใจ เพิ่นก็บอกว่า เอ้า ข้อยบ่มีเงินสด มีแต่เงินในบัญชี เพิ่นว่าดอกนะ เมียก็ผัวออกไปแล้วนะครับ ให้เงินอยู่เด้ เมียก็ได้ ให้เงินอยู่ ก็เลยแอบเข้าไปอยู่ห้องนะ ไสน้อ เราเอาไว้ไสน้อเท่านี้นะ สมุดบัญชีว่าซั่น สมุดบัญชีก็เบิ่งบ่ได้ เพราะว่าบ่ได้ไปปรับครับ ก็เลยเอาบัตร ATM เพิ่นฮู้รหัสเด้ครับ หลังจากให้หญ้างัวแล้ว เพิ่นก็ดิ่งเข้าไปตลาดซะเด้บาด ไปกดเบิ่งเงิน บ่มีพอบาทครับ เหลือเงินอยู่ 18 บาท ก็ยังว่าเอา เงินแสนเตินนั่น <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ย สูนหัวฟัดหัวเหวี่ยงมาแต่พุ้น บ่อนย่างก็ฮอดเฮือนแล้วครับ เพิ่นผู้นี้ก็เกี่ยวหญ้ามาใหม่ๆ <laughs> เมียก็มาตั้งแต่เช็คบัตร ATM โอ้ย รองเท้าปิวมาก่อนแล้วครับ เกิบอีแตครับ <laughs> ทั้งสองข้าง ข้างหนึ่งดึกใส่ทีแรกมันบ่ถืกคักนะครับ <laughs> ใส่หัวล้านผัวครับ ดอกที่สองนี่ก็โยกหน้าโยกหลังบ่หวิดก็เต็มเบ้าหน้าเลยครับพี่น้องผม สูนให้เมียบาดว่าสิฆ่าเมีย เมียจับคอเสื้อขึ้นมา <laughs> เงินจะไปไสเบิดว่าซั่น เอาเงินกันในบัญชี บัญชีแม่มึงบ่ว่าซั่น <laughs> เอ้ย บอกคำบอกบ่สุภาพ คนมันสูนครับ ตอนนั้นลาวก็เว้าอีหลี ลาวว่า <laughs> กูไปเช็คมาแล้วนี่บ่ยังพอบาทเนี่ยว่าเหลืออยู่ 18 บาท ว่าบ่ยังพอบาทก็ได้ว่าซั่น เงิน 120,000 มึงเอาไปไสว่าซั่น <laughs> เบิ่งรายการโอนออกครับพี่น้องผม โอนวันที่เท่าใดเท่าใด ไปเช็คในบัญชีมันสิบอกรายละเอียดนะครับ นะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็ยังกะมุนอับหับกันยังว่า จั่งซั้นก็เตือนหนุ่มใหญ่ฝั่งไทยหลายคู่คนเด้อครับ คันมีลูกมีเมียอยู่ก็อย่าไปแอบจีบสาวลาว หรือแอบจีบก็ต้องมีเงินพิเศษ เมียบ่ฮู้เด้อครับ <laughs> ให้เมียบ่ฮู้ว่าซั่นแตกได้ง่ายๆ เด้อครับ พลาดพลั้งตีเข้าเบ้าตานี่ครับ ตาแตกนี่เสียองคะ เสียหยังก็พิการไปเลยนะครับ มันสิได้เงินคนพิการตื่มไปอีกเด้ คันอยากได้เงินคนพิการก็ให้เมียตีครับ ตาบอดข้างหนึ่งก็ไปเฮ็ดบัตรคนพิการ แต่ว่าลงการเมืองบ่ได้ เป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันบ่ได้เด้ครับ นะ <laughs> เป็นข้าราชการก็บ่ได้นะครับ เพราะว่ามันคนบ่ครบ ไอ้หยังก็ไม่เป็นคนทุพพลภาพนะครับ <laughs> เขาบ่รับคุณสมบัตินะครับ ดังนั้นก็ระมัดระวังอันตรายดีๆ ครับ สากกระเบือตอนสูนนี่ของเมียนี่บ่ธรรมดาครับ ว้อยเข้าหัวไผก็ได้ ห้วยๆ เอาตื่น ว่าแม่นเมียเอาสากกระเบือสิมาใส่หัวครูโคก <laughs> เอาไปว่ามาก็ได้ บ่มีเมียดอกครับ เมียบ่มี <laughs> เมียทุกข์ <laughs> ซั่นว่าพี่น้องผม เว้าสู่กันฟัง <laughs> ดังนั้นเตือนหนุ่มใหญ่ฝั่งไทยนะครับ ให้มีลวดลายหลายกว่านั้น คันมักสิเจ้าชู้ครับ ผู้ชายไม่เจ้าชู้ก็เป็นงูดินแหละครับ งูบ่มีพิษครับ นะ <laughs> ผู้ชายเจ้าชู้ก็คืองูมีพิษนั่นแหละครับนะ แต่ว่างูก็ให้มันเป็นแต่แค่งู อย่าสิเป็นหัวพญานาคตื่มไปอีกเด้อพี่น้องเอ้ย เตือนกันไว้ซะดอกว่า <laughs> แล้วก็ฝากเตือนไปยังผู้สาวฝั่งลาว เห็นว่าผู้บ่าวใหญ่ฝั่งไทยก็ไปอ้างแต่ว่าเจ้าของโสดโสดโสดล่ะ ถามเบิ่งคักๆ แน่ล่ะครับ แต่ว่าครูโคกก็บ่แปลกใจดอก เป็นหยังสาวลาวคือต้มหนุ่มไทยให้ก้นทั่งบั้งนั่งลงโขงครับ ข้ามก็บ่ได้เนาะ นั่งฮ้องไห้อยู่ริมโขง ก็เนื่องจากว่าคือจังซี่ล่ะครับ มีตัวอย่างป๋าแหวงอะเด้ครับ เขาไปจีบสาวหยังก็ซื่อลาว สาวแอนนี่ แอนนาบ่ สาวแอนนา <laughs> บัดนี้แต่งแปลงสิผูกคอต่อแขนแท้ๆ โทรศัพท์เข้าเลยครับ เป็นเรื่อง อาจารย์เฮฟวี่ก็เฮ็ดให้วิวาห์ล่มนะครับ ไปติดต่อลูกสาวลาว ลูกสาวลาวบ่ฮู้จักว่าสิติดต่อไผ ไปติดต่ออาจารย์เฮฟวี่ ลาวก็คนซื่อเนาะอาจารย์เฮฟวี่ ลาวก็โทรหาน้องแอนนาทันทีว่า ลูกสาวลาวว่าจังซั่นเด้ ว่าให้พ่อกลับว่าซั่น ทะเบียนบ่ได้หย่ากันว่าซั่น ฮ้างปากันเลยครับพี่น้องผม <laughs> <laughs> นั่นล่ะ สาวลาวก็ระวังดีๆ นะ ว่ามีลูกมีเมียหรือบ่ ไปจีบหมู่เจ้านั่น สมน้ำหน้าอยู่ล่ะครับ ผู้ลางคน สิซังครูโคกกะซัง ลักเงินเจ้าของ ลักเงินลูกเงินเมียนะครับ เอาไปฝากให้สาวลาวแล้วบ่แล้วนะครับ เจ้าของมีแป้วอยู่บนหน้าผากครับ แล้วไปตั๋วสาวลาวให้เสียความรู้สึก สมน้ำหน้าว่านี่ ว่ามันสิต้มสาวลาว สาวลาวต้มคืนเอาไปจั่งใดล่ะครับบาดนี้ นั่นสำหรับผู้มีเมีย แต่ว่าผู้บ่มีเมียก็ลิตนเพิ่นแน่เด้อครับ สาวลาวเอ้ย เขาเจ้าอยากได้อีหลีเด้ครับ เขาเจ้ามัก เขาเจ้าฮักว่าสาวลาวเป็นคนซื่อใสบริสุทธิ์นะ ปกครองง่ายนะ เก็บเงินเก็บทองดี มีอนาคต ก็เลยอยากไปได้ไปแต่งไปแปลง สะดอกแม่นสิเฒ่าแน่ก็อดเอาเด้อล่ะเอ้ย นางเอ้ย <laughs> อนาคตบางคนก็เบิ่งดีๆ ว่าอยู่เฮือนเพิ่นนั่น สืบดีๆ ว่าเพิ่นมีเงินเดือนเดือนละ 600 บ่ มันสิเลี้ยงกันกุ้มบ่ เงินผู้เฒ่านะครับ 60 ปีขึ้นไปนั่น มีทรัพย์สินมรดกส่ำใด พอสิโอนสิย้ายถ่ายเทมาให้เลี้ยงดูปูเสื่อสาวลาวให้อยู่ดีมีแฮงบ่นะครับ ครอบครัวนี่มีหน้ามีตาบ่ ก็คิดเบิ่งคักๆ สาวลาวก็ได้ บ่แม่นสิลูบีลู่ตั๋วเอาแต่กันเด้ครับ นะ อย่าสิเพิ่งตกลงปลงใจไวหลายเด้อ มันอันตรายนะครับ ก็บ่เข้าข้างออกขาทางใดดอก นี่คือความรักสองฝั่งโขงเว้าพื้นให้ฟังซะดอกครับ เพราะว่าเรื่องราวความรักสองฝั่งโขงระหว่างสาวลาวกับบ่าวใหญ่ฝั่งไทยเนี่ยมันกำลังดุเดือดครับ หลั่งไหลเข้าไปเนื่องจากปิดด่านชายแดนเขมรครับ ขาดแรงงาน แรงงานลาวก็หลั่งไหลกันเข้ามาร่วมกับพม่าพร้อมนะ <laughs> หลายต่อหลายนะ ความสัมพันธ์คนอยู่นำกันมันต้องมีการฮักกันจักมื้อหนึ่งล่ะครับ พี่น้องผมนะ แล้วก็ฮักกันแล้วก็อย่าตั๋วอย่าต้มกัน ครองรักหักสวาทให้ถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรครับ พี่น้องนะ ระยะเวลาการรักของเรายังอีกยาวนาน เลยมาเว้าสู่กันฟัง มันคนหลั่งไหลเข้าไปหลาย หนุ่มใหญ่ฝั่งไทยก็ได้ ให้สมสุขสมหวังทุกประการทุกคู่คนครับ ขอบคุณหัวหน้าดาวเรืองจากขอนแก่นนะครับ อำเภอเขาสวนกวาง เขาสวนกวางมีประวัติตั้งแต่ฆ่าหันศพพู้นเด้ครับ พี่น้องผม <laughs> ทางที่ก็ไปอุดรพู้นล่ะครับนะ ผู้ใดไปมาหาสู่ก็ไปแวะหาเพิ่นแหน่เด้อ เอาเบอร์โทรศัพท์บ่ได้จดไว้สำหรับหัวหน้าดาวเรืองก็ได้ อยากติดต่อ อยากพาเพิ่นไปเว้าไปคุยไปจีบสาวลาวก็ติดต่อเพิ่นแหน่เด้อครับ เป็นตาลิตนมักสาวลาว มักสาวลาวจนใจสิขาดแล้ว แต่พยายามหาทางที่เข้าไปอยู่ ไอ้หนุ่มรถไถครับ ดาวเรืองคนโก้ <laughs> แห่งเขาสวนกวางทางขึ้นไปอุดรเด้อครับ ไปมาหาสู่เพิ่นแหน่ ผู้ใดแวะไปทางพุ้นก็ได้ <laughs> แต่ว่าสำหรับหัวหน้าวิมลของผมก็ยังเงียบครับช่วงนี้ครับ รักษาแผลใจ รักตนเองให้ดีที่สุดด้วย เพิ่นว่า ไปมักสาวลาวก็ผิดหวังว่าซั่น อ้าว ความหวังก็ยังอยู่ข้างหน้า สู้ต่อไปครับ ชีวิตมีให้สู้ มื้ออื่น ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า วันต่อไปมันก็ขึ้นตอนเช้าเหมือนเดิม มันยังไม่มีสิ้นสุดครับ สู้ต่อไป หมุนเวียนกันไปนะ สำหรับผู้ที่หวงสาวก็อย่าหวงนะครับ โอนไปแล้ว จักว่าเขาต้มเขาหลอกนะ ถ้ามีแต่โอนแต่บอกกันทางโทรศัพท์ ผลสุดท้ายผู้เข้าไปเขาได้เปรียบเด้ครับพี่น้องผม อย่าว่ากันซะดอก เอาตามนี้แหละครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เว้าสู่กันฟังครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ <laughs> ระวังสากกะเบือกับเกิบฟองน้ำครับพี่น้องผม <laughs>